สบายดี มื้อนี้เนาะสิพามาเบิ่งบรรยากาศ อยู่ในตอนเช้าของมื้อวันจันทร์เนาะหลังจากที่มีอากาศร้อนอบอ้าวมื้อนี้แม่นอากาศเย็นสบายเพราะว่าคืนนี้มีฝนตก อันนี้แม่นสภาพเดินของโรงเรียนมอต้นนาโบ อ่ามีน้ำ ชุ่มชื่นเย็นสบายพี่น้องมื้อนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ลมแฮงเนาะ อันนี้ชั่วโมงเลิกลิ้น ที่มารีวิวเบิ่งน้ำเดินของเฮียนหลังจากเลิกชั่วโมงทำอิฐ เนาะยังมีฝนฟอยๆลงมาอยู่เนาะยังมีฝนฟอยๆลงมาอยู่ อันนี้กำลังเลิกชั่วโมงทำอิฐ ของการเฮียนมื้อวันจันทร์ ก็สิประมาณนี้ สิประมาณนี้เนาะ ชั่วโมงทำอิฐของวันจันทร์เนาะแม่นอากาศเย็นสบายสดชื่นดีพี่น้องยังมีฝนฟ้าลมมาอยู่เนาะยังมีฝนพลอยๆลงมาอยู่ อันนี้บรรยากาศในตอนเช้าอยู่ใน อ่า เดินโรงเรียนมอต้นนาโบเด็กน้อยกำลังเลิกลิ้น กำลังเลิกลิ้น ชั่วโมงทำอิฐ เนาะ อากาศเย็นมื้อวานนี้ร้อนร้อนจนว่าอยู่บ่อยากได้พี่น้อง เมื่อวานนี่เนาะอยู่บ่ได้เลยมื้อนี้เป็นอะไรมื้อนี้อากาศเย็นสบายเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีฝนตกก็เลยอากาศก็เลยเย็นสดชื่นเนาะอันนี้สภาพในตอนเช้าแบบยังชิลๆอยู่เนาะเย็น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 ๆเนาะว่านี่อยู่บ่อยากได้เนาะมื้อนี้อากาศเย็นสบายพี่น้องอากาศปลอดโปร่งยังมีฝนตกพรอยๆลงมาอยู่เนาะ อันนี้เมื่อคืนนี้มีอาจจะมีลมแรงในนี้แข้งฝนเนาะมารีวิวให้เบิ่ง ต้นไม้ เมื่อคืนนี้ลมอาจจะแฮงเฮ็ดให้ต้นไม้อยู่ในมุมนี้ ของโรงเรียนล้มพี่น้อง นี่ อันนี้ในตึกมหนึ่งเนาะต้นมันสูงแล้วมันใหญ่แล้วเนาะเพิ่นเอิ้นว่าเอิ้นต้นอีหยังบ่ฮู้เป็นร่มเฮ็ดให้นักเรียนได้ซนได้อยู่เนาะบัดนี้ต้นที่สาม ต้นที่สามเนาะ เฮ็ดให้มีลมฝนมาเมื่อคืนนี้แฮงก็เลยล้มลงพี่น้องโงยลงแบบนี้เนาะโงยลงแบบนี้เนาะมาเบิ่งนำกัน อันนี้ในตอนเช้าเนาะในตอนเช้า ฝนลมแฮงอากาศดี อันนี้ในตึกมหนึ่งเนาะ อันนี้มารีวิวหนอน้ำเดินโรงเรียนมต้นนาโบให้เบิ่ง ให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ยังมีฝนอยู่ยังแข่งแข่งฝนแข่งฝน แข่งฝนรีวิวเดินของโรงเรียนให้เบิ่ง ลูกสาวค่อยกำลังย่างลงมา จากห้องเรียนเนาะเลิกลิ้นเด้อในช่วงนี้เลิกลิ้น โอ้ยอากาศดีหลาย บรรยากาศแบบนี้อาจจะอยู่ไปได้โลดเนาะพี่น้องเนาะยังมีฝนฟ้าคะนองลงมาอยู่แต่บ่แฮงฝนฝอยๆลงมาพอดีอยู่ได้เนาะพอดีอยู่ได้ซุ่มซื่นดี เมื่อวานนี้อยู่ยากมื้อนี้บรรยากาศดี มื้อนี้บรรยากาศดี พี่น้องเนาะ อันนี้รอบๆเดินโรงเรียนมอต้นนะโบ คลิปนี้น้อยขอจบไว้เท่านี้หนึ่งเนาะเท่านี้ก่อนเพราะว่ามันผ่านมาอากาศมันร้อนหลายเนาะอากาศร้อนหลายในระยะผ่านมาหลายอาทิตย์ แต่มื้อนี้อากาศเย็นดีเนาะก็ยังมีฝนฝอยๆลงมาอยู่ น้อยก็คือมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทั้งหลายได้เบิ่งนำกันว่าบรรยากาศในมื้อนี้มันคักส่ำใดเนาะอากาศปลอดโปร่งมีสายฝนรินลงมาน้อยๆเนาะผู้ดีเย็นดีพี่น้อง คลิปนี้น้อยขอจบไว้เท่านี้ก่อนเด้อมีโอกาสหน้าถ้ามีคลิปที่ดีๆน้อยจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมและให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันบ๊ายบายเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อบ๊ายบาย